สวัสดีครับ สำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่นะครับสำหรับการเรียน รายวิชาทัศนศิลป์หนึ่ง รหัสวิชาสศาลา สองหนึ่งสองสองหนึ่งของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหกนะครับ เป็นรายวิชาเพิ่มเติม วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ ว่าด้วยเรื่องของ การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ ทีนี้เรามาดูนะครับ การสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ โดยใช้การ ทำงานในลักษณะของสีเอกลง และใช้สีจากดินในการระบายนะครับ เรามาดู คำว่าสีเอกลง นะครับ สีเอกลงหมายถึงสีสีเดียว โดยใช้ค่าน้ำหนักและความใกล้เคียงกันของสีในการลงสีหรือเป็นการไล่น้ำหนักค่าสีนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมเลย ในการทำงานสีเอกลง ลำดับแรกคือสีจากดินครับ เราต้องเตรียมสีจากดิน ไม่ว่าจะเป็นดิน ในที่ต่างๆที่มีสีในลักษณะที่แตกต่างกัน สอง กาวกฐิน กาวกฐินใช้สำหรับในการผสมเข้าไปในเนื้อดินให้เกิดการยึดเกาะลงบนพื้นผิวกระดาษหรือผืนผ้านะครับ สาม พู่กัน พู่กันก็ใช้ในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นพู่กันกลมหรือพู่กันแบน สี่ จานสี จานสีใช้ลักษณะทั่วไปก็ได้หรือใครมี เศษจานเก่าหรือฝากระป๋องพวกนี้ก็สามารถนำมาดัดแปลงใช้เป็นจานสีได้ ห้า กระดาษ กระดาษที่ใช้จะเป็นกระดาษสำหรับการเขียนสีน้ำหรือกระดาษหนังไก่ที่มีลักษณะที่หนามากกว่าสองร้อยกรัมขึ้นไปนะครับ หก แก้วน้ำ แก้วน้ำใช้สำหรับผสม สีใช้สำหรับล้างพู่กันนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอน ขั้นตอนการระบายสีเอกลง เริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากการร่างภาพเลยแล้วลงสีที่เป็น background แล้วเราก็จะมา ไล่น้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นขั้นที่สองขั้นที่สาม นะครับ ไล่เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ จนเป็นผลงานที่แล้วเสร็จดังในภาพนะครับ เป็นการไล่น้ำหนักจากหลังมาหน้านี่คือลักษณะของการวาดภาพ โดยใช้สีน้ำนะครับ ทีนี้ เรามาดูละ พอสร้างผลงานเสร็จ เราเห็นตัวอย่างแล้วเนาะ นักเรียนก็ต้องมีใบงานหนึ่งชิ้น ครูจะให้นักเรียนสร้างผลงานสีเอกลงแบบง่ายๆ โดยใช้สีดินจาก บริเวณบ้านของเรานะครับ ลองเอาดินมาป่นให้เป็นผง แล้วผสมกับน้ำ แล้วลองระบายลงบนกระดาษที่เป็นสีขาว ให้เป็นชิ้นงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นและนำมาส่งครูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกิจกรรม คลาสรูมอีกครั้งหนึ่ง ครูจะมีตัวอย่าง และใบงานให้นักเรียนได้ไปทดสอบกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ